กด redeem ไปได้เลยนะครับผมปึ๊กโอ้โหเกือบ6ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารวมโค้ด EXP คูณ 2 ให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโค้ด EXP คูณ 2 เวลยังไม่ตันนะครับวันนี้พี่มาแจกให้ทั้งหมดเลยจะรวมให้ทั้งหมดนะครับบางคนยังไม่รู้ว่ามีโค้ดไหนบ้างนั่นเองนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าอาจจะเป็นคลิปแจกไก่ตันเผ่า V4 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอมารวมโค้ดให้ก่อนละกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจก่อนละกันนะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เดี๋ยวพี่ออกก่อนนะเขาบอกว่าสุ่มผลปีศาจได้ผลแดงนะครับแน่นอน 100% ก็คือเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มเนี่ย3รอบนะครับอ่ะ3รอบปุ๊บแล้วก็กระโดด1ทีนะครับจากนั้นก็สุ่มไปได้เลยนะครับในส่วนโลกที่3นะเขาบอกว่าจะได้ผลแดงนะครับดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้หรือเปล่านะส่วนใครที่มีสูตรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่กด buy ไปเลยแล้วกันปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับ ชมพูมาเลยโคตรเกลือนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอวางปุ๊บอ่ะเก็บได้ก็เก็บไปนะครับโอเคทีนี้แต่พี่ขอเช็คที่ NPC ขายผลก่อนแล้วกันเผื่อฟุกแบบผลมังกรเปิดขายอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะ เหมือนเดิมนะครับผมผลดากอนนะครับผมคือผลมังกรนั่นเองครับตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะเพราะว่าตอนนี้ปิดปรับปรุงอัปเดตนั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้มาเหมือนเดิมนะครับผมใครที่สนใจไก่ตันนะครับเว็บเลดช็อปนะครับมีทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee นะครับส่งฟรีนะครับย้ำว่าส่งฟรีนะใครอยากได้เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทีนี้เรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดนะครับในปี 2024 นะครับสำหรับโค้ด EP คูณ2นะย้ำว่าเฉพาะโค้ด EP คูณ2นะโค้ดอื่นไม่เกี่ยวนะครับผมมาเราไปแจกกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่อยู่ในส่วนรหัสไก่เนาะรหัสสมัครมาใหม่เลยนะครับเพราะว่าจะใส่โค้ดได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะเปิดโค้ดขึ้นมาก่อนนะครับทั้งหมดก็จะมีกี่โค้ดวะเนี่ยมี 17 โค้ดนะสำหรับโค้ด EP คูณ2นะครับมาเดี๋ยวพี่จะใส่เป็นโค้ดแรกเลยแล้วกันโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดอันใหม่ล่าสุดที่แอดมินมาแจกนะครับเป็นโค้ด EP คูณ2 20 นาทีนะครับมาใส่ตามพี่ไปได้เลยนะครับปุ๊บแล้วก็กดวางนะครับจากนั้นกด redeem ครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับมา 20 นาทีแรกนะครับส่วนโค้ดที่ 2 เป็นโค้ดนี้นะครับ sub 2นะครับ sub 2โค้ดนี้อ่ะก็กด redeem ไปได้เลยนะครับปิ้งเรียบร้อยครับนี่ครับใส่ได้ 100% เป็น 40 นาทีละนะครับจากนั้นก็ไปต่อที่โค้ดที่ 3 ครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยหรือว่าใครที่ไม่สะดวกพิมพ์เดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดพวกนี้เนี่ยไว้ใต้คอมเมนต์นะครับจะได้ก๊อปไปวางเลยนะครับจากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับเรียบร้อยครับเป็น 1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมไปต่อครับ เป็นโค้ด JCWK ครับนี่ครับเป็นโค้ด JCWK กด redeem ไปครับปุ๊บเรียบร้อยครับมาเป็น1ชั่วโมง19นาทีหรือ1ชั่วโมง20นาทีเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้มันนับเวลาถอยหลังไปเลยนะครับไปต่อที่โค้ดที่5ครับปุ๊บมาเป็นโค้ดตัวนี้ก็กด redeem ไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับพี่จะไปแบบไวๆนะแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับนี่ครับปุ๊บ MAGIC นะครับ BUS นั่นเองนะครับจากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับปิ้งเรียบร้อยครับมาเป็น2ชั่วโมงแล้วครับผมสำหรับโค้ด EXP คูณ 2 แล้วก็เป็นโค้ดกิจเกมมิ่งครับนี่ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับแล้วก็จากนั้นก็กด redeem เหมือนเดิมกด redeem ไปเลยปุ๊บเรียบร้อยมาเป็น2ชั่วโมง18นาทีนะครับผมอ่ะก็ตีไปเลย2ชั่วโมง20นาทีเพราะว่าตอนนี้มันนับเวลาตอนหลังเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นเป็นโค้ดนี้ sub 2เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับปิ๊งเรียบร้อยครับมาเป็น2ชั่วโมงครึ่ง นะครับมาเป็น2ชั่วโมงครึ่งแล้วแล้วก็เป็นโค้ด sub 2 20นะครับผมนี่ครับ Official Nobi นะครับกด redeem ไปได้เลยครับนี่ครับมาเป็นเกือบ3ชั่วโมงละนี่ครับแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับพิมพ์ตามพี่ดิหรือว่าใครจะก๊อป ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมกด redeem ไปต่อครับปุ๊บนะครับมา3ชั่วโมงแล้วครับผมสำหรับโค้ด EXP คูณ 2ครับไปต่อที่โค้ด sub 2ต่อเลยนะครับปิ๊งนี่ครับ sub 2 Noob Master 1 2 3 กด redeem ไปเลยนะครับปิ๊งเรียบร้อย3ชั่วโมงครึ่งครับ ตีไปเลย3ชั่วโมง40นะเพราะว่าตอนนี้มันนับเวลาถอยหลังเนาะแล้วก็โค้ดต่อไปเป็น sub 2เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด redeem ไปเลยครับผมปึ๊กเรียบร้อยครับเกือบ4ชั่วโมงละหรือตีไป4ชั่วโมงก็ได้นะครับโค้ดต่อไปครับ EXP คูณ 2เหมือนกันนะครับผมจากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับปึ้งเรียบร้อยครับ4ชั่วโมงครับโอ้โหฟาร์มยาวๆเลยนะเนี่ยบอกเลยว่าสายฟาร์มนี่ถูกใจแน่นอนสำหรับโค้ด EXP คูณ 2นะครับผมไปต่อครับเป็นโค้ดนี้จากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับมาเป็น4ชั่วโมงครึ่งแล้วครับผม แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับนี่ครับ แล้วก็กด redeem เหมือนเดิมปึ้ง น่าจะ5ชั่วโมงแล้วโค้ดนี้น่าจะเป็น6ชั่วโมงแล้วนี่ครับเป็นโค้ด EXP คูณ 2ทั้งหมดเลยนะครับ BLUXXY นะครับแล้วก็กด redeem ไปครับปึ้งเรียบร้อยเป็น5ชั่วโมงแล้วครับผม แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ดสุดท้าย sub 2 game Gamer Robot นะครับ EXP 1 นั่นเองนะครับกด redeem ไปได้เลยนะครับผมปึ๊กโอ้โหเกือบ6ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับโค้ด EXP คูณ 2ฟรีๆนะครับใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นรวมโค้ดอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามพี่ไว้หน่อยละกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับใครที่สนใจไก่ตันลิงก์ทั้งหมดเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไก่ตันเว็บเลสช็อปยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยนะครับผมยอดขายนี่ขึ้นเบอร์1เลยนะครับใน TikTok Shopee Lazada นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์นะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับปลอดภัย 100% นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ